สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม KWN Channel อีกเช่นเคย วันนี้ผมมีหนังสยองขวัญจากประเทศเกาหลีใต้ มาสปอยให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า Noise เสียงซ่อนผี เรื่องราวความสยองได้เกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่ง เมื่อเธอมักจะได้ยินเสียงประหลาดที่ดังมาจากไหนสักแห่ง แต่พอเธอค้นหาคำตอบ ก็พบว่าสิ่งที่เกิดขึ้น มันมีความน่ากลัวซ่อนอยู่ข้างใน เรื่องราวจะเป็นยังไง ต้องติดตามกันดูครับ ก่อนจะรับชม ผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละหนึ่งไลค์และสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม ผมก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะขนดากลุกแล้ว เชิญรับชมรับฟัง ได้เลยครับเรื่องราวได้เริ่มต้นขึ้นที่หญิงสาวคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าจูยอง เธอเป็นพนักงานในบริษัทผลิตเส้นด้าย และเธอก็มีน้องสาวอีกหนึ่งคน ที่มีชื่อว่าจูฮี แต่เธอไม่ค่อยถูกกับพี่นะครับ เนื่องจากในอดีต จูยองเคยทำรถประสบอุบัติเหตุ ส่งผลให้หูของเธอไม่ได้ยิน จึงต้องใช้เครื่องช่วยฟัง ส่วนจูฮีก็ได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้า ถึงขั้นต้องเดินกระเพก แต่ที่มันน่าเศร้าไปมากกว่านั้น คือพ่อกับแม่ของพวกเธอได้เสียชีวิตอยู่ในเหตุการณ์นี้ด้วย นั่นจึงทำให้ทั้งสองได้แยกกันอยู่ โดยจูยอง เธออาศัยอยู่ในที่พักของโรงงาน ส่วนจูฮีก็อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ แต่ทว่าตอนนี้ จูยองทราบข่าวมาว่าเธอหายตัวไป ไม่มีใครสามารถติดต่อเธอได้ ก็อย่างที่ว่าล่ะครับ ถึงจะเกลียดชังกันแค่ไหน ด้วยความที่เป็นสายเลือดเดียวกัน จูยองก็รีบออกตามหาน้องทันที โดยเธอไปที่บริษัทของจูฮีเพื่อจะถามว่ามีใครเจอจูฮีบ้างหรือเปล่า ซึ่งบังเอิญตอนนั้น เธอก็ได้พบกับกีฮุน ชายที่เป็นแฟนของจูฮีนะครับ เธอจึงถามว่าก่อนหน้านี้ จูฮีมีพฤติกรรมแบบใด เขาก็เล่าให้ฟังว่า ตอนคุยโทรศัพท์กัน เธอมักจะพูดถึงเสียงแปลกๆ คล้ายกับเสียงคนที่เดินไม่หยุด จนทำให้เธอเริ่มหงุดหงิด จูยองที่ได้ยินก็เหมือนจะเข้าใจนะครับ เพราะในอดีต น้องสาวของเธอก็เคยเล่าให้ฟัง ต่อมาจูยองก็ได้ไปยังอพาร์ตเมนต์ ซึ่งห้องที่จูฮีอาศัยอยู่ ก็คือห้องหมายเลขหกศูนย์สี่ และตอนนั้นจูยองก็พบว่าที่หน้าประตู มันมีกระดาษโน้ตบางอย่างได้ถูกติดเอาไว้ เธอที่อ่านดูก็พบว่าเป็นโน้ตจากห้องข้างล่าง ที่เขียนบอกว่ากลางดึกอย่าส่งเสียงดัง จูยองก็สงสัยอยู่นะครับ ว่าโน้ตอันนี้มาติดไว้ตั้งแต่วันไหน หรือว่าบางทีจูฮีอาจจะอยู่ในห้อง เธอจึงรีบเปิดเข้าไปดู แต่ก็พบเพียงความว่างเปล่า ในห้องไม่มีใครอยู่เลย แถมสภาพของห้องก็ดูเละเทะ ข้าวของกระจัดกระจาย บนเพดานก็มีแต่แผ่นซับเสียง เสื้อผ้าถูกรื้อค้นอย่างกับคนรีบ จูหยองก็งงว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น และพอเธอได้ใช้เวลาอยู่ในห้องสักพัก เธอก็บังเอิญได้พบกับกระเป๋าของจูฮี ที่วางอยู่ใต้โต๊ะ ซึ่งในนั้นก็มีมือถืออยู่ด้วย แต่แบตเตอรี่มันหมดนะครับ จูหยองจึงพยายามมองหาที่ชาร์จ แต่ทว่าตอนนั้น พอเธอหยิบเสื้อตัวหนึ่งขึ้นมา เธอก็พบว่าที่พื้นมันมีรอยเชื้อรา ที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นตรงนี้ได้ ซึ่งเป็นเวลาเดียวกัน กับที่มีเสียงตึ้งๆได้ดังมาจากห้องข้างบน พร้อมกับเสียงกิ่งที่มีคนมาติดต่อหน้าห้อง จูหยองที่แง้มประตูออกไปดู ก็พบว่าเป็นชายคนหนึ่ง ที่มีชื่อว่าจุงซิมนะครับ เขาอาศัยอยู่ที่ห้อง ห้าศูนย์สี่ และเขาก็คือคนที่เอาโน้ตมาติด เขาถามกับเธอ ว่าเธอเป็นพี่สาวของจูฮีใช่ไหม ช่วยบอกให้นางเงียบๆหน่อย กลางดึกเดินเสียงดังจนเข้านอนไม่ได้ เขาเตือนหลายครั้งแล้ว แต่ถ้ายังไม่หยุดเขาจะเล่นงานเธอซะ จูยองก็อยากอธิบายนะครับ ว่าน้องของเธอไม่ได้อยู่ห้อง แต่ยังไม่ทันจะพูด เขาก็เดินหนีไปก่อน และหนังก็ทำให้เราเห็นว่า ในระหว่างที่เขาเดินลงไป ที่ตรงทางเดิน มันเหมือนจะมีใครบางคนได้ยืนอยู่ ต่อมา พอมือถือของจูฮีเปิดติด จูยองก็พยายามใส่รหัสผ่าน แต่ใส่ยังไงก็ใส่ไม่ถูก คิดแล้วก็คิดไม่ออก พอถึงตอนเช้า จูยองก็ได้ไปหาลุงยาม เพื่อที่เธอจะถามถึงเรื่องการหายตัวไปของน้องสาว แต่ลุงยามก็ตอบไม่ได้ เขาบอกว่าไม่รู้เธอหายไปไหน แต่ก่อนหน้านี้ เธอเคยมาแจ้งว่ามีคนทำเสียงดังที่ห้องข้างบน เธอบอกว่าจะหาหลักฐานมามัดตัวคนคนนั้นให้ได้ แต่พอทุกคนรู้ว่าเธออยู่ห้อง หกศูนย์สี่ ทุกคนจึงไม่อยากเข้ามายุ่ง ซึ่งฉากนี้ ลุงยามเหมือนจะพลาดเล่าบางอย่างออกมานะครับ จูยองจึงถามว่าห้อง หกศูนย์สี่ มันมีอะไร แต่ยังไม่ทันจะพูด จู่ๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งได้เปิดประตูเข้ามา เธอบอกว่าได้กลิ่นเหม็นเน่า ลอยออกมาจากห้องใต้ดินของตึก ลุงยามจึงพาพวกเธอไปดู ก็พบว่าที่ห้องชั้นล่าง มันคือสถานที่เก็บขยะ ที่คนในตึกแอบมาทิ้งเอาไว้ ทับถมกันเป็นเวลานานนับสิบปี นี่จึงเป็นสาเหตุที่ห้องนี้ถูกปิด ผู้หญิงคนนั้นก็ถามต่อว่า แล้วจะปล่อยไว้อย่างนี้หรอ ต้องนอนบนกองขยะนี่นะ จู่ๆหัวหน้ากรรมการตึกก็ได้เดินเข้ามา เธอชี้แจงว่าขยะตรงนี้จัดการไม่ได้ เพราะมันต้องใช้งบประมาณจำนวนมาก พอพูดจบ เธอก็สั่งให้ลุงยามปิดประตูทันที แต่ในคืนวันนั้น พอจูยองกลับมาที่ห้อง เธอก็เห็นว่าที่หน้าประตู มันมีกระดาษโน้ตได้ติดเอาไว้อีกแล้ว เธอที่หยิบขึ้นมาอ่าน ก็พบว่าเป็นข้อความจากผู้ชายคนเดิม เขาบอกว่าอย่าส่งเสียงดัง ก่อนที่เขาจะทนไม่ไหว ทางด้านจูยองก็ไม่สน เธอหาว่าเขาบ้า เธอกลับเข้ามาในห้อง และขณะที่เธอจะเอาเสื้อมาเก็บ จู่ๆเธอก็บังเอิญได้เจอกับกล่องหูฟัง ที่จูฮีอยากจะซื้อให้ในงานวันเกิดของเธอ จูยองที่เห็นก็ถึงกับน้ำตาไหลเลยนะครับ ซึ่งเป็นเวลาเดียวกัน กับที่เธอเดารหัสผ่านมือถือออก พอเข้าใช้งานได้ จูยองก็เลื่อนดูว่าใคร ได้ติดต่อเข้ามาหาน้องสาวเธอบ้าง ซึ่งก็พบว่ามีเบอร์แปลกเบอร์หนึ่ง เธอจึงพยายามโทรกลับ แต่ปลายสายนั้นปิดเครื่อง เธอจึงส่งข้อความว่าติดต่อกลับมาด้วย และตอนนั้น จูยองก็ได้เห็นว่าในมือถือ มันมีโน้ตได้เขียนเอาไว้ว่า เสียงบันทึกหลักฐาน จูยองที่เปิดฟัง ก็พบว่ามันเป็นเสียงคล้ายกับคนเดิน ที่จูฮีพยายามบันทึกเอาไว้ อีกทั้งยังมีเสียงคนกรีดร้อง เสียงคนบ่นพึมพำที่ฟังไม่รู้เรื่อง และด้วยความที่วันนั้นมันดึก จูยองก็จะอาบน้ำเข้านอนนะครับ แต่จู่ๆเธอก็พบว่ามีใครบางคน ได้มาเคาะที่ประตูหน้าห้อง เธอจึงถามว่าเป็นใคร เสียงที่ตอบกลับมาก็ฟังคล้ายกับเสียงจูฮี เธอจึงจะรีบเปิดประตูให้ แต่จู่ๆเธอก็ต้องหยุดชะงัก เมื่อเธอคิดได้ว่าถ้าเป็นจูฮีจริงๆ ทำไมไม่เปิดเข้ามาเอง ทั้งที่มีรหัสอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นแค่ความฝันนะครับ จูยองสะดุ้งตื่น ก็พบว่าที่หน้าห้องมีเสียงคนกำลังทะเลาะกัน เธอที่เดินออกมาดู ก็เห็นว่าเป็นกีฮุน แฟนของจูฮีที่มาที่นี่ หลังจากที่ได้คุยกัน ก็รู้ว่าเขาเป็นห่วงจูฮี เขาจึงจะมาตามหาเธออีกแรง ซึ่งในตอนนั้น เสียงโทรศัพท์ก็ได้ดังขึ้น พอจูยองไปรับสาย ก็พบว่าเป็นเจ้าหน้าที่คนหนึ่งของตึกที่โทรเข้ามา จูยองกับกีฮุนจึงได้ไปหาเธอ เธอก็เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้ จูฮีได้ติดต่อมาอย่างออฟฟิศ เพื่อจะถามว่าในห้องของเธอเคยมีคนตายหรือเปล่า ทีแรกก็ไม่กล้าตอบ เธออยากจะโกหกด้วยซ้ำ แต่เธอก็คิดว่าบางทีจูฮีอาจจะมองเห็นวิญญาณได้ เธอจึงยอมเล่าให้ฟัง เธอบอกว่าเมื่อไม่กี่เดือนก่อน ก่อนที่จูฮีจะย้ายเข้ามา เจ้าของห้องคนเดิมชอบบ่นว่ามักจะได้ยินเสียงที่ดังทั้งวันทั้งคืน ดังจนเธอทนไม่ไหว หลังจากนั้นไม่นาน ก็ไม่มีใครพบกับเธออีกเลย เธอไม่ออกมาจากห้อง ทางกรรมการตึกที่เห็นว่ามันแปลกๆ จึงได้พังประตูเข้าไป ก็พบว่าเธอได้ปิดชีวิตตัวเองอยู่ในนั้น พอจูยองได้ยิน ขนดากเธอก็ลุกตั้งกระเดือเลยนะครับ และหนังก็ทำให้เราเห็นว่า ในตอนที่เธอนั่งกินข้าว น้ำเหลืองจากร่างของพี่สาวตนนั้น ก็ได้หยดลงมาโดนจานข้าวของเธอ พอกลับมาถึงห้อง จูยองก็ได้พบกับข้อความอีกแล้ว รอบนี้เธอจึงได้โทรแจ้งตำรวจ เธอบอกว่าเธอถูกชายคนหนึ่งในอพาร์ตเมนต์ข่มขู่ เธอเก็บหลักฐานเอาไว้ตลอด แต่ดูเหมือนตำรวจจะไม่สนใจในคดีนะครับ และในคืนนั้นเอง จุงซิมชายห้อง ห้าศูนย์สี่ ก็ได้ขึ้นมา โชคดีที่กีฮุนอยู่ด้วย เขาจึงอาสาออกไปรับหน้าแทน จุงซิมที่เห็นว่ามีผู้ชายจึงได้กลับลงไป กีฮุนจึงเตือนกับจูยองนะครับ ว่ายังไงก็ตาม อย่าเปิดประตูให้ผู้ชายคนนั้นเด็ดขาดเพราะเมื่อกี้นี้เขาเหมือนจะเห็นผู้ชายคนนั้น ได้ซ่อนบางอย่างเอาไว้ในเสื้อ ต่อมา จูยองก็ได้ออกแจกใบประกาศเธอเดินไปเรื่อยๆจนพบกับเด็กคนหนึ่ง ที่กำลังนั่งมองบางอย่างอยู่ พอเธอมองเข้าไปดู ก็พบว่าตรงนั้น มันคือหน้าต่างของห้องใต้ดินนะครับ และยังไม่ทันจะทำอะไร จู่ๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งได้เข้ามาทัก ซึ่งผู้หญิงคนนี้มีชื่อว่าจองอิน เธออาศัยอยู่ที่ห้องแปดศูนย์สี่ เธอเข้ามาทักทายอย่างเป็นมิตรเธอถามกับจูยอง ว่ากำลังตามหาน้องใช่ไหม ที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นหรอกนะเพราะถ้ากรรมการตึกรู้เข้า ว่าเธอกำลังออกแจกใบประกาศคงไม่ใช่เรื่องดีแน่ เนื่องจากตอนนี้ที่ตึกกำลังมีการยื่นเรื่องขอทุบตึกเพื่อสร้างใหม่ แต่ถ้าเขารู้ว่าที่นี่มีคนหายตัวไปหรือมีผีสิง เรื่องต้องไม่ผ่านแน่ๆเธอจึงเป็นห่วงยูจองว่าจะมีอันตรายเกิดขึ้น และในคืนวันนั้นก่อนที่ยูจองจะเข้านอน จู่ๆเธอก็ได้พบกับจูฮี ที่กลับมาแล้วนะครับแต่ยังไม่ทันจะได้คุยกัน จูยองก็ต้องสะดุ้งตื่น เพราะนี่มันคือความฝัน จูยองได้ลุกมาดื่มน้ำแต่ในตอนนี้แหละเธอก็เห็นเงาประหลาดที่ปรากฏอยู่หลังกระจก ทีแรกเธอก็คิดว่าเป็นจูฮี แต่พอเธอเห็นมือคนนั้นแล้วเธอจึงรู้ทันทีว่านี่คือผี ซึ่งเป็นเวลาเดียวกัน กับที่ชายห้องห้าศูนย์สี่ได้ขึ้นมาอีกรอบเขาเคาะประตูห้องของเธอ แต่เธอก็ไม่ยอมเปิดนั่นจึงทำให้เขาได้กลับลงไป แต่ในระหว่างที่เขากำลังเดิน เขาก็รู้แล้วว่าเสียงที่มันดัง มันไม่ได้ดังมาจากห้องหกศูนย์สี่แต่มันดังมาจากห้องเจ็ดศูนย์สี่ต่างหากเขาจึงขึ้นไปที่ห้องนั้น แต่ยังไม่ทันจะเคาะประตูจู่ๆเขาก็ถูกผีโผล่เข้ามาหลอกนะครับด้วยความตกใจ เขาจึงจะรีบวิ่งกลับห้อง แต่เขาดันพลาดวิ่งไม่ดูทาง นั่นจึงทำให้เขาพลัดตกลงมาจากตึก พอถึงตอนเช้า ตำรวจก็ได้เข้ามาตรวจจุดเกิดเหตุจูยองก็บอกกับนักสืบนำ ว่าชายคนนี้แหละที่คอยไปเคาะประตูห้องของเธอ จะเป็นไปได้หรือเปล่า ที่น้องของเธอจะถูกเขาจับตัวไป นักสืบนำจึงได้วิทยุไปสั่งลูกน้องให้ค้นห้องของชายคนนี้นะครับแต่ก็ได้คำตอบว่าไม่มีอะไร ซึ่งเป็นเวลาเดียวกัน กับที่กรรมการตึกได้เดินเข้ามา เธอบอกให้จูยองสงบปากอย่าพูดอะไรมั่วซั่ว เดี๋ยวเรื่องการสร้างตึกใหม่จะไม่ผ่าน แต่กรรมการก็เผลอเล่าออกมานะครับเธอบอกว่าที่ห้องหกศูนย์สี่ ไม่ได้มีแค่ผู้หญิงที่ตุย แต่มีผู้ชายได้หายตัวไปอีกด้วย พอพูดจบพวกเธอก็เดินหนีไป ด้วยความอยากรู้จูยองจึงได้ไปเคาะที่ห้องแปดศูนย์สี่เพื่อจะถามกับจองอิน ว่าที่ห้องของเธอมีใครเคยอยู่หรือเปล่า เธอได้ยินกรรมการตึกเผลอเล่าออกมา จองอินจึงบอกว่าอย่าเสียงดัง เพราะห้องข้างๆคือห้องกรรมการตึก ที่นี่ได้ยินทะลุกันหมด จากนั้น จองอินก็ได้เปิดรูปถ่ายบางอย่างให้ดู เธอบอกว่าคนในรูปคือเจ้าของเก่าห้องเจ็ดศูนย์สี่เป็นกรรมการตึก เธอเคยมาบ่นให้กับจองอินนะครับ แต่ผ่านไปไม่กี่วัน ได้ข่าวมาว่าเธอถูกชายห้องหกศูนย์สี่เล่นงาน เขาจัดการเธออยู่ในห้อง ทีแรกก็ยังไม่ตุย เธอพยายามเคาะเรียกห้องข้างๆให้มาช่วย แต่พวกเขาไม่ได้ยิน จนสุดท้ายเธอก็สิ้นใจไป ส่วนชายที่ห้องหกศูนย์สี่ก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีใครรู้ว่าเขาไปไหน ตรวจกล้องวงจรปิดก็พบว่าเขาไม่ได้ก้าวออกจากตึกแม้แต่น้อย ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมากๆ จูยองก็คิดได้ว่า ชายที่ห้องห้าศูนย์สี่เขาไม่ได้ตกจากชั้นของตัวเอง แต่เขาตกจากชั้นเจ็ด จะเป็นไปได้หรือเปล่า ที่จะมีคนอยู่ในห้องเจ็ดศูนย์สี่ เพราะบางคืนเธอได้ยินเสียงดังมาจากห้องนั้น แต่จองอินก็บอกนะครับ ว่าที่ห้องเจ็ดศูนย์สี่ไม่มีใครอยู่มานานแล้ว พอถึงตอนค่ำจูยองก็ได้กลับมาที่ห้อง และรอบนี้เธอก็ได้พบกับข้อความที่ถูกสลักเอาไว้บนประตู โดยความที่เธอกลัวจึงรีบกลับเข้าไปข้างใน พอถึงตอนเช้า ทางอพาร์ตเมนต์ก็ได้ประชุมลูกบ้าน เพื่อจะช่วยกันโหวตสร้างหอพักใหม่ แต่จูยองก็ไม่เห็นด้วยนะครับ เธอเดินเข้าไปพังงาน จนกีฮุนได้เข้ามาห้ามเอาไว้ จากนั้นทั้งสองก็ได้คุยกัน จูยองก็บอกว่าบางที ที่ห้องใต้อาคารแห่งนี้ อาจจะมีสิ่งที่พวกเราตามหาก็ได้ เธอกับกีฮุนจึงแอบเข้าไป ก็พบว่าในนั้นมันเป็นดงขยะ ส่งกลิ่นเหม็นเน่าไปทั่วทั้งห้อง แต่พวกเธอก็ใจสู้นะครับ พวกเธอแยกกันค้นหา ทางด้านกีฮุน เขาก็ได้เข้าไปในห้องเครื่องปั๊มน้ำ และเขาก็บังเอิญ ได้เจอกับร่างของใครบางคนที่นอนอยู่ในนั้น พอเขาเอารูปขึ้นมาดู ก็พบว่าลายเสื้อที่ใส่อยู่ มันเป็นลายเดียวกันกับที่ชายคนนั้นหายตัวไป แต่ยังไม่ทันจะทำอะไร จู่ๆเขาก็เหมือนจะถูกบางอย่างเข้าสิง เขาตามมาเล่นงานจูยอง จนเธอเกือบเอาชีวิตไม่รอด เธอหนีออกมาได้ แต่เธอก็สลบไปนะครับ ตื่นขึ้นมาอีกที ก็พบว่าตัวเองได้นอนอยู่ในห้องพักของกรรมการตึก กรรมการตึกก็ถามว่า เธอเข้าไปในห้องนั้นทำไม จูยองก็บอกว่าเธอสงสัย จึงได้เข้าไปตามหาน้อง กรรมการตึกก็บอกนะครับ ว่าก่อนที่เธอจะหมดสติ เธอพูดว่ามีคนอยู่ในนั้น ตอนนี้ตำรวจจึงได้เข้าไปตรวจสอบ พอพูดจบ กรรมการตึกก็ได้บ่นให้กับลูกของเธอ เธอบอกว่าลูกของเธอหูไม่ดี ต้องใส่เครื่องช่วยฟัง แต่ก็ไม่เข้าใจ ทำไมเขาถึงชอบเอามันไปทิ้ง แต่หนังก็ทำให้เราเห็นว่า ความจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ เขาแอบมันไว้ในกระเป๋า เขาบอกกับจูยอง ว่าที่เขาไม่อยากใส่มัน เพราะเขาไม่อยากได้ยินเสียงประหลาด ขณะเดียวกัน จูยองก็ได้รับสายจากนักสืบคิม ที่โทรมาแจ้งว่าพบกีฮุนอยู่ในห้องใต้ดิน แต่เขานั้นตุยไปแล้ว โชคดีที่กล้องของกีฮุนถ่ายบางอย่างได้ พอเปิดดู ก็พบว่ามันเป็นคลิปของชายคนนั้นนะครับตำรวจจึงได้เตือนว่า ในนั้นอาจมีอันตราย อย่าเข้าไปคนเดียวเด็ดขาด แต่ก็อย่างที่ว่าล่ะครับ ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุ จูยองเธอไม่ฟัง เธอกลับเข้าไปในนั้นอีกครั้ง และเธอก็บังเอิญได้พบกับกล้องของจูฮี เธอจึงรีบเข้าแอป ก็พบว่ามีคลิปที่จูฮีได้ถ่ายเอาไว้ แต่เธอก็แปลกใจนะครับ ว่าทำไมจูฮีถึงขึ้นไปที่ห้องแปดศูนย์สี่ หนังก็ทำให้เราเห็นว่า พอเธอเปิดประตูเข้าไป เธอก็ได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่ง ที่กำลังนั่งคุยอยู่คนเดียว แถมในห้องนี้ก็มีเครื่องกระแทกพื้นกับลำโพงที่ใช้เปิดซาวอีกด้วย แต่ยังไม่ทันจะทำอะไร จูฮีก็ถูกผู้หญิงคนนั้นเล่นงาน และพอได้เห็นหน้าชัดๆจูยองก็ตกใจมากๆเพราะผู้หญิงคนนั้นก็คือจองอินนั่นเองครับ ขณะเดียวกัน จูยองก็ได้พบกับจูฮีที่นั่งอยู่ในห้อง เธอดีใจที่น้องยังไม่เป็นอะไร เธอที่เห็นจึงจะพารีบหนี แต่ก็ไม่ทันเพราะตอนนี้จองอินได้เข้ามาแล้ว จากนั้นเธอก็เผยให้รู้ว่า เธอนี่แหละ คือคนที่อยู่เบื้องหลังของเรื่องนี้ เธอคือคนที่เล่นงานกรรมการตึก เนื่องจากกรรมการตึกชอบบ่น ว่าลูกของเธอวิ่งเล่นเสียงดัง เธอจึงบอกให้ลูกไปเล่นข้างนอกจนทำให้ลูกของเธอถูกรถชนตาย จูยองที่ได้ยินก็อึ้งเลยนะครับ ว่าเด็กที่เห็นในห้องนั้นคือผี และจองอินที่ทำใจไม่ได้ เธอก็สติหลุดต่อลำโพงก่อกวนคนอื่น พร้อมกับซื้อเครื่องมากระแทกพื้นแต่สาเหตุที่กรรมการตึกถูกชายห้องหกศูนย์สี่เล่นงาน ก็เป็นเพราะขาเก้าอี้มันไม่เสมอกัน เวลาที่เธอเอาไม้มาเคาะห้องของจองอิน จึงทำให้ชายคนนั้นเกิดความรำคาญ พอจูยองได้รู้เธอก็บอกให้น้องรีบหาที่ซ่อน จากนั้นเธอกับจองอินก็ได้ต่อสู้กัน และยังไม่ทันจะถึงไหน จูยองก็เห็นว่าบนเพดาน มีผีตนหนึ่งได้ปรากฏตัวอยู่นะครับซึ่งผีตนนี้ก็คือผีกรรมการตึกนั่นเอง เธอกระโดดเข้ามาเล่นงานจองอินจูยองจึงใช้โอกาสนี้รีบหนีออกมาเธอล็อกประตู จึงทำให้จองอินติดอยู่ในนั้นจนตาย แต่ก่อนที่นางจะจบ ก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง ได้มาเคาะที่ประตูห้องของจูยองนะครับซึ่งผู้หญิงคนนี้เพิ่งย้ายมาใหม่ เธออยู่ที่ห้องห้าศูนย์สี่ เธอเอาขนมมาให้เพื่อสานไมตรี โดยเธอถามกับจูยองว่าอยู่กี่คน จูยองก็บอกว่าเธออยู่กับน้อง แต่พอผู้หญิงคนนี้มองเข้าไปดู ก็ไม่เห็นว่าในห้องจะมีใคร ใช่แล้วครับแท้ที่จริงแล้ว จูยองยังไม่ได้พบกับจูฮี สิ่งที่เห็นมันคือภาพหลอน ที่เธอสร้างขึ้นมาหลอกตัวเองเพื่อปกปิดบาดแผลที่เจ็บอยู่ในใจ ผู้หญิงคนนั้นก็ทำหน้างง แต่เธอก็ได้ฝากขนมเอาไว้สองห่อ และก่อนที่จะกลับ เธอก็ได้บ่นลอยๆ เธอบอกว่ายังไงไม่รู้ เวลาดึกๆดื่นๆ มีคนชอบทำเสียงดัง จนบางครั้งเธอก็นอนไม่หลับ แต่จูยองก็บอกว่าอย่าพูด ต้องระวังหน่อย ที่นี่ได้ยินกันหมด ซึ่งฉากนี้ก็ดูคุ้นๆ ก็แน่นอนนะครับ เพราะในตัวของจูยองไม่ใช่เธออีกแล้ว เธอถูกบางอย่างเข้าสิง และหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับ หนังเรื่องนี้พล็อตเรื่องดูสนุก ความสยองของหนัง ก็ถือว่าพอมีบ้าง หนังได้เล่นกับบรรยากาศ เสียงที่เป็นปริศนา กลิ่นอายของความหลอนจิต กดดันแบบมีชั้นเชิง ดูไปตื่นเต้นไป ตามสไตล์หนังผีเกาหลี โดยภาพรวมแล้ว ถือว่าเป็นหนังที่ดูเพลินๆเลยก็ว่าได้ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และถ้าใครชอบฟังสปอยหนังผี ช่องของผม มีหนังผีมาสปอยเยอะเลยล่ะครับ เลือกชมกันได้เลย สำหรับคลิปนี้ ผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อๆไป ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ